นะครับไปในหลักสิบนะครับแล้วก็ให้สองนะครับในหลักสิบก็ไปที่ในหลักหน่วยนะครับแล้วก็ให้แปดนะครับในที่ในหลักหน่วยก็ไปในที่ในหลักร้อยนะครับเจ็ดสองแปดออกมาแปดเจ็ดสองนะครับ สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆหวยนะครับช่องชัยดวงเฮงนะครับทุกๆท่านกันเลยก็มีสมาชิกนะครับถามกันเข้ามานะครับสำหรับในที่ในสูตรสามตัวบนนะครับสูตรนี้เป็นสูตรนะครับแปดชุดนะครับเนาะอ่ะนะครับลงว่านี่เป็นงวดแรกนะครับเนาะงวดที่แล้วไม่มีให้ดูนะครับหาคลิปยังไงก็ไม่เจอนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับก็จะมาจับชนกันกับในที่สูตรชุดเดียวนะครับที่ลงให้ไปก่อนหน้านี้นะครับลองมาคำนวณดูซินะครับว่ามันจะคล้ายๆกันหรือเปล่านะครับนี่เป็นชุดเดียวลงงวดแรกนะครับเนาะอ่าอันนี้ก็สถิติสูตรนี้นะครับสี่งวดติดนะครับสถิตินะครับเนาะอ่ะใครชอบก็นำไปจับนำไปติดไว้แล้วกันนะครับใครที่ไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับสำหรับในสูตรเก่าก็ยังตามอยู่นะครับเพราะว่าในงวดที่แล้วมันมันก็ยังมีสองอยู่นะครับเนาะอ่านะครับนี่แหละงวดล่าสุดได้เจ็ดสองสี่นะครับถ้าจับมาชนกันกับในสูตรนะครับในงวดสูตรใหม่นะครับก็มาชนกันในที่ในสองนะครับหรือว่าบนจะมีในที่ในสองนะหรืออาจจะไม่มีสองเลยก็ได้นะครับอ่ะแต่ก็มาดูในสูตรนี้นะครับสูตรนี้เป็นนะครับแปดชุดนะครับเนาะแปดชุดได้ทั้งตรงแล้วก็กลับนะครับเนาะอ่ะงวดแรกเลยนะครับเนาะนี่นะครับก็ที่คำนวณได้นะครับจะมีสูตรนะครับสามสูตรนะสูตรหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับอย่างละสองตัวเด่นนะครับเราสำหรับในงวดของวันที่สองพฤษภาคมนะครับเลขที่ออกนะก็จะเป็นในที่ในศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้านะครับอ่ะก็มานะครับเนาะมาในที่ในนะครับในเก้านี่ก็ไปในที่หลักหน่วยเด้อแล้วก็จะเป็นในที่ในหนึ่ง หนึ่งนะครับ เก้าศูนย์หนึ่งนะครับอืมสามสี่ศูนย์ สามสี่เก้าศูนย์หนึ่งเออนะครับเนาะ มันต้องเป็นเก้าศูนย์หนึ่ง นะครับ อ่ะนะครับก็สำหรับในเก้านะครับเก้าก็มานะครับเก้านี่ให้เก้าหลักร้อยนี่ไปในที่ในหลักหน่วยนะครับแล้วก็ให้หนึ่ง หนึ่งไปนี่ก็ไปในที่ในหลักนะครับหลักสิบเนาะอ่าแล้วก็ศูนย์นี่ศูนย์นี่ก็ไปในที่ในหลักร้อยนะครับนี่แหละอ่าตรงนี้ต้องเป็นเก้ากับศูนย์นะครับนี่แหละนะครับเก้าหนึ่งศูนย์นะครับผลออกศูนย์หนึ่งเก้านะครับต่อมาในงวดถัดมาเลยนะครับสำหรับในผลที่ออกนี่ก็จะเป็นในที่ในเก้า เก้าศูนย์สามนะครับเนาะสำหรับในที่ในนะครับเก้าอ่ะเก้าก็หลักร้อยนี่ก็มาในหลักร้อยศูนย์หลักสิบอ่ะก็มาที่หลักสิบ สามให้ไปในที่หลักหน่วยมาตรงๆเป๊ะๆสามตัวบนตรงๆเลยนะครับเนี่ยนะก็ขอให้เข้าแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับต่อมานะครับสำหรับในงวดวันที่หนึ่งนะมิถุนายนนะครับได้หนึ่ง สอง เจ็ด แปด หนึ่ง สองนะครับเนาะสำหรับในผลที่ออกเลยก็จะเป็นในที่ในสอง สอง เจ็ด สอง นะครับ สองก็มาในที่ในหลักร้อย นะครับสองเนี่ยให้เจ็ดในหลักสิบก็มาเจ็ดในหลักสิบให้สองในหลักหน่วยก็มาสองในหลักหน่วยตรงๆเป๊ะๆนะฮะสองงวดติดเลยนะครับเนาะมาดูในงวดวันที่สิบหกนะครับมิถุนายนสูตรคำนวณยังไงถึงได้หกกับเจ็ดในหลักร้อยนะครับหลักสิบได้สอง สามหลักหน่วยได้แปดกับเก้านะครับเนาะอ่ะมาดูวิธีการคำนวณนะครับสมาชิกก็อาจจะลองคำนวณนะครับทำตามไปพร้อมๆกันเลยก็ได้นะครับเนาะอ่ะลองลองทำนะครับย้อนขึ้นไปดูแล้วกันนะครับเนาะว่าที่ผมคำนวณว่ามันมาแบบนี้ไหมนะครับเนาะเออนะฮะอ่ะก็หาวันที่สิบหกนะครับก็เอาวันที่หนึ่งนะครับมิถุนาแล้วก็หาหลักร้อยก่อนนะครับก็เป็นที่หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า สอง เจ็ด สองนะครับล่าง ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด อ่า หนึ่ง สอง ห้า สอง สอง เจ็ด สองล่าง ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง ห้า สอง เจ็ด สอง ศูนย์ เก้าอ่ะโอเคนะครับเนาะมาดูกันนะครับสลับในที่หลักร้อยหลักร้อยนี่เราจะนำนะครับในที่ในหลัก หลักร้อยนะครับเนาะหลักร้อยก็คือสองนะครับ คูณด้วยเลขคงที่หก แล้วก็ในหลักสิบนะครับสิบบนนะครับคูณด้วยเลขคงที่แปดแล้วก็หลักหน่วยบนจะคูณด้วยเลขคงที่เก้านะครับสามหลักนี้นะครับหก สองเป็นสิบสองนะครับเจ็ด เจ็ด แปดเป็น เจ็ด แปดนี่ก็จะได้ห้าสิบหก นะครับสอง เก้าเป็นสิบแปดนะก็จับบวกกันสอง บวกกับแปดนะครับก็จะเป็นหกแล้วก็ได้หก นะครับได้หกถึงขั้นตอนตรงนี้นะครับแล้วก็จะเพิ่มแต้มนะครับจากหกนี้ก็จะได้เพิ่มไปเป็นที่เป็นเจ็ด นะครับได้แล้วนะครับในที่ในหลักนะครับในหลักร้อยนะครับนี่สองตัวแล้วต่อไปในหลักสิบนะครับหลักสิบนี่เราก็จะนำนะครับในที่ในหลักหมื่น หลักหมื่นคูณด้วยเลขคงที่ห้านะครับอ่าแล้วก็ดึงลงมาด้วยนะครับหลักหมื่นก็คือสอง ต่อไปในที่ในหลักพันนะครับจะคูณด้วยเลขคงที่สอง หลักร้อยนะครับคูณด้วยเลขคงที่ห้านะครับ สองคูณห้าเป็นสิบเป็นศูนย์อ่าดึงสองลงมาตรงนี้ สองนะครับแล้วก็ห้า สองเป็นสิบ สอง ห้าเป็นสิบนะครับ ก็จะได้นะครับอ่าจับบวกกันบวกกันนะครับก็จะเป็นสองนะครับเท่ากับสอง เพิ่มแต้มไปนะครับสาม นี่เลยนะครับก็จะได้นะครับในที่ในหลักสิบ ต่อมาในหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยนี่เราก็จะนำนะครับในที่ในหลักแสน หลักแสนคูณด้วยเลขคงที่สาม นะครับแล้วก็หลักหมื่นนี่จะคูณด้วยเลขคงที่เจ็ดแล้วก็ห้านะครับสลับในหลักหมื่น ส่วนในหลักร้อยนะครับจะคูณด้วยเลขคงที่ห้า หลักสิบบนนะครับจะคูณด้วยเลขคงที่สามแล้วก็ในหลักสิบล่างจะคูณด้วยเลขคงที่สาม นะครับ หนึ่งคูณสามได้สาม สอง เจ็ดเป็นสิบสี่นะครับ สอง ห้าเป็นสิบ สองคูณห้าได้สิบ เจ็ด สามเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับ แล้วก็ศูนย์คูณสามก็จะเป็นศูนย์นะครับก็จะได้นะครับในชุดนี้นะครับสามบวกกับสี่นะครับได้เจ็ดเนาะเจ็ดบวกกับหนึ่งนี่ก็จะได้แปดนะครับเท่ากับแปด ถึงขั้นตอนตรงนี้นะครับเราก็จะเพิ่มแต้มจากแปดก็จะได้เก้านะครับนี่แหละ ก็จะได้นะครับในหลักร้อยนี่จะเป็นหก เจ็ดในหลักสิบจะเป็นสอง สามในหลักหน่วยก็จะได้ในที่ในแปด เก้านะครับเนาะหก เจ็ด สอง สาม แปด เก้านะฮะสำหรับผลที่ออกเลยนะครับก็จะเป็นในที่ในแปด เจ็ด สองนะครับนั่นแหละนะครับแล้วก็ให้เจ็ดให้เจ็ดหลักร้อยนะครับไปในหลักสิบนะครับแล้วก็ให้สองนะครับในหลักสิบก็ไปที่ในหลักหน่วยนะครับแล้วก็ให้แปดนะครับในที่ในหลักหน่วยก็ไปในที่ในหลัก ร้อยนะครับเจ็ด สอง แปดออกมาแปด เจ็ด สองนะครับยังไงก็ขอให้วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับขอให้มาแล้วกันนะครับไม่มาก็ขอให้ใกล้เคียงนะครับหรืออาจจะนำไปตัดนะครับนำไปซื้อสองตัวล่างก็ได้นะครับเนาะอ่ะโอเคนะครับเนาะก็สำหรับในที่ในงวดนี้ผลในงวดที่แล้วนะครับก็จะเป็น หลัก หลักร้อยนะก็สอง หก สี่ แปด เจ็ด สอง สาม ศูนย์ สอง หก สี่ แปด เจ็ด สอง สาม ศูนย์ สอง หก สี่ แปด เจ็ด สอง สาม ศูนย์นะครับอ่ะนั่นแหละนะครับเรามาหาในที่ในหลักร้อยนะครับหลักร้อยนี่เราก็จะนำนะครับในที่ในหลักร้อยนะคูณด้วยเลขคงที่หก หลักสิบบนนะครับคูณด้วยเลขคงที่แปดนะงวดที่แล้วทำยังไงงวดถัดมาก็ต้องทำเหมือนเดิมนะครับ เลขคงที่แปดหน่วยบนคูณด้วยเลขคงที่เก้านะครับ สามหลักแค่นี้นะครับแปด หก แปด หกเป็นสี่สิบแปดนะครับเนาะเจ็ดคูณแปด เจ็ด แปดเป็นห้าสิบหก นะครับสอง เก้าเป็นสิบแปดนะฮะก็จะเป็นในที่ในแปดบวกกับหกได้สิบสี่นะสี่บวกกับแปดนี่เป็นสิบสอง งวดเดียวได้หกเพิ่มแต้มไปเป็นเจ็ดนะงวดนี้สองเพิ่มแต้มไปก็จะได้สามในหลักสิบอ่าในหลักร้อย ต่อมาในหลักหมื่นนะครับจะคูณด้วยเลขคงที่ห้า แล้วก็ดึงลงมาด้วยนะครับอ่าก็คือหก แล้วก็ในหลักพันนะครับคูณด้วยเลขคงที่สองในหลัก ร้อยนี่จะคูณด้วยเลขคงที่ห้านะครับ แค่นี้เลยนะครับหลักหมื่นเนาะอ่าหก ห้าเป็นสามสิบ อ่าหกก็ดึงลงมาแล้วนะครับสี่คูณสองเป็นแปดเด้อ แปด ห้านะครับเป็นสี่สิบอ่าจับบวกกันศูนย์บวกกับหกได้หก หกบวกกับแปดนะครับได้สิบสี่นะอ่าก็คือสี่นะครับเพิ่มแต้มไปเหมือนเดิมเลยงวดที่เราได้สองนะครับเพิ่มไปเป็นสามงวดที่สี่เพิ่มไปก็จะเป็นห้านะครับได้แล้วนะฮะในที่ในหลักสิบนะครับต่อไปในที่ในหลักหน่วยนะครับ ในหลักหน่วยนี่ก็นำหลักแสนนะครับคูณด้วยเลขคงที่สาม หลักหมื่นนี่คูณด้วยเจ็ดแล้วก็ห้าเนาะอ่าแล้วก็ในหลักร้อยนี่จะคูณด้วยห้า สิบบนก็จะคูณด้วยสามนะครับแล้วก็ในหลักสิบล่างนี่ก็จะคูณด้วยสาม สอง สามเป็นหกนะครับเนาะเจ็ด เจ็ดอ่าหก หกคูณเจ็ดเป็นสี่สิบสองนะครับเนาะหก ห้าเป็น นะครับหกคูณห้าเป็นสามสิบ นะแปด ห้าเป็นสี่สิบนะครับเจ็ดคูณสามเป็นยี่สิบเอ็ดเด้อ แล้วก็สาม สามนี่ก็จะเป็นเก้านะครับตามนี้เลยนะครับจับไปคูณ หกบวกกับสองนี่ก็จะได้แปดนะครับแปดบวกกับหนึ่งนี่ก็จะเป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นแปด เพิ่มแต้มไปเป็นเก้าเหมือนในงวดที่แล้วเลยนะครับเด่นแปดเด่นเก้านะครับก็จะได้นะครับในหลักร้อยได้สองกับสามในหลักสิบได้สี่กับห้านะครับในหลักหน่วยก็ได้แปดแล้วก็ได้ที่ในเก้านะครับก็จะได้นะครับในสอง สามนี่จะไปให้ไปในที่ในหลักร้อยนะครับอ่าใครชอบก็นำไปติดนำไปจับไว้นะครับเนาะ สอง สามนะครับแล้วก็ในหลักสิบนี่ให้ไปสี่แล้วก็ห้า ในหลักหน่วยนะครับให้ไปแปดแล้วก็จะเป็นในที่ในเก้านะครับเนาะอ่ะนำไปจับนำไปซื้อกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับเนาะอ่ะ ก็ถ้าจับสามตัว นะครับจับสามตัวนี่ก็จะได้นะครับตัวเลขดังต่อไปนี้นะครับเนาะ ก็จะเป็นในที่ในสอง สี่ แปด สอง สี่ แปด สอง สี่ เก้า สอง ห้า แปด สอง ห้า แปด สอง สอง ห้า เก้าอ่าแล้วก็ต่อไปเป็นสามนะครับก็หลักร้อยเป็นสาม สาม สี่ แปด สาม สี่ เก้า สาม ห้า แปดแล้วก็สาม ห้า เก้านะครับนี่แหละ สามตัวบนนะครับอ่าลงงวดนี้งวดแรกนะครับในงวดของวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับใครชอบนำไปติดนำไปซื้อนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับใครชอบก็นำไปจับใครไม่ชอบก็ผ่านได้เด้อนะครับถ้าจับไปชนกันกับในอีกสูตรหนึ่งนะครับที่ลงงวดแรกเหมือนกันนะก็จะได้ คล้ายๆกันนะก็จะมีสองเก้าเนาะ นี่สองเก้านะครับสองเก้า สองแปดเนาะถ้าตัดสองตัวนะครับนี่ถ้ามาจับชนกันกับในสูตรในงวดที่แล้วนะครับ ในงวดที่แล้วให้ไปสองเจ็ดสี่นะฮะ สองเจ็ดสี่ สองเจ็ดสี่นี่ก็ อ่าสองเจ็ดสี่อ่ะสองสี่เนี่ยสองสี่ชนกันนะครับ ก็มีสองสี่นะสองสี่ชนกันสองแปด สองเก้านะครับสามคู่นี่แหละถ้าสามสูตรทั้งสามสูตรนี้ชนกันนะครับยังไงก็อ่ะลองแคปหน้าจอกันไปนะครับนำไปพิจารณากันได้นะครับสำหรับในที่ในงวดนี้นะครับยังไงก็นี่แหละสูตรวิธีการคำนวณสูตรก็ลองลองย้อนไปคำนวณดูนะครับในงวดก่อนหน้านี้นะว่า มันคำนวณเข้าเหมือนที่ผมคำนวณมาหรือเปล่านะครับสถิตินะครับสถิติของในสูตรนี้นะครับก็จะเป็นในที่ในสี่งวดติดนะครับนะสี่งวดติดนะครับสลับในที่เข้านะครับให้ไปเก้าหนึ่งศูนย์ออกมาศูนย์เก้าหนึ่งให้ไปเก้าศูนย์สามออกมาเก้าศูนย์สามตรงๆให้ไปสองเจ็ดสองนะครับออกมาสองเจ็ดสองตรงๆแล้วก็ให้ไปเจ็ดสองแปดออกมาแปดเจ็ดสองนะครับยังไงก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีเข้าเป็นงวดที่ห้างวดติดแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ